บทเพลงหนี้กรรม ศิลปินที่ขับร้อง คุณแอน มิตรชัย ฝึกร้องใหม่ มีใจรักในการร้องเพลง เพื่อฝึกฝนประสบการณ์ ทำวันนี้และวันต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทำสู้ ทำวันนี้และวันต่อไปให้ดีที่สุดเท่าที่พรสวรรค์และความสามารถของตนเอง สัมสารกีเฮเลกเชคา อิสนาหิภาสนาเฮ เอกดึมดาเซหานาเฮ เอกดึมดาเมยานาเฮ อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไฟปอน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ เวลามีชีวิตวายวุ่นทำบุญเป็นกุศลคงมัน ดับขันธ์เราจะไปไหนกัน ขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอา เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้า วัฏสังขารอย่ามัวเมา บารมีนั้นมีไม่นานเนา ถูกเผาแล้วได้อะไรไป ปวดสักบารมีจึงหลงคิดทำชั่ว เมามัวลืมตนหลงอำนาจ ขาดคุณธรรมขันคอยจะจุนกรรมจึงหนุนให้ต้องได้เป็นไฟ ฮ่า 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 เกิดแก่ดับจิตเป็นนิมิตฝัน ใครจะสรรหาได้ดังใจ เกิดทำไมต้องตายไม่จีรัง ถูกฝังแล้วไปที่ใดกัน หยุดพนมมือ ยึดถือพระธรรมมันเบียดเบียนกัน สวรรค์ไม่คอยท่า หลับตาลงฟังพุทธวาจากิเลสหนาก็จงจางไป พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เดมูเนยาปุนินาเฮ ถูกเผาแล้วได้อะไรไป นอกจากการพูดดี ทำดี มีศีลเอ่ย